ทุกคนครับ <sighs> ตอนนี้เหนื่อยมากๆเลยครับผม ทุกคนก็คือว่า เดี๋ยว <laughs> ดูองค์หญิงดิ วันนี้ผมจะคุยอะไรหน่อย ก็คือทุกๆคนครับ ก็คือว่าที่ FC ได้เขียนคอมเมนต์กำลังใจและคำแนะนำต่างๆอะไรมาในแต่ละคลิปเนาะทุกคนคือผมอะไล่อ่านแต่ผมบางทีผมยังอ่านไม่หมดคือ FC ให้กำลังใจมาเยอะมากๆทุกคน แต่ผมอะก็พยายามที่จะไล่อ่านทุกๆข้อความนะครับทุกคน ผมก็พยายามไล่แต่ละคลิปอยู่ แล้วผมก็ จะมาพยายามทำคลิปมาตอบนะเพราะว่าการที่ผมจะ ตอบแต่ละ ข้อความอ่ะมันเยอะมากแล้วมันทำให้ผม เวลาผมยิ่งมีน้อยเวลาผมทุกวันนี้คือไม่พอเลยทุกคนนึกภาพไหมเพราะว่าตอนนี้คือผมต้องเตรียมโน่นเตรียมนี่สารพัดเลยว่าตอนนี้ผมก็ต้องเตรียมสถานที่ด้านนอก เพราะว่าเบบีโตขึ้นโตขึ้นว่าเพราะตอนนี้มันเป็นช่วงที่มันฉี่เป็นแล้วก็ขับถ่ายเป็นแล้วทุกคนผมก็ยิ่งเร่งทำด้านนอก กว่าเดิมอะทุกคนอยากให้มันเสร็จแล้วเขาก็จะได้อยู่ระบบปิดที่จะออกไปด้านนอกได้อะทุกคนนึกภาพไหมคือผมก็พยายามเนาะอย่างปัญหาหลายๆอย่างที่FC แนะนำมาผม ก็พยายามมาปรับปรุงทุกคนหลายๆเรื่องเลยไม่ว่าคำแนะนำในเรื่องของต่างๆส่วนกาแฟนี่ผมก็คอยดูแลอยู่แต่การที่ผมจะต้องไปตลอดนี่มันไม่ได้เพราะว่าผมใช้โทรแล้วมีอะไรผมก็จะ ไปเดินไปเพราะว่าเหมือนที่ผมบอกอะทุกคนแต่โดยรวมคือกาแฟเมื่อเช้านี่คือป้าโทรมาคือเขาดีขึ้นอะสดใสขึ้นมีการเขาเรียกอะไร เลียขนตัวเองสายเขาเรียกอะไรวิธีสายหมัดตัวเองทำอะไรได้อย่างเงี้ยคือสดชื่นมากดูดิทุกคนเวลาผมจะคุยอะไรนี้ ไอ้มาเวลมาให้กำลังใจแล้ว ทุกคน <laughs> เนี่ยคือกำลังใจมากคือทุกคนคือผมอะ ผมจารณัยไม่ได้ว่าผมทำอะไรมั่งคือแต่ละวันมันเยอะจริงๆก็งานประจำผมก็มีทุกคนงานประจำผมก็ work from home นึกไหมขนาดต้นไม้ผมยังไม่ได้รดเลยในวันนี้นึกไหมแล้ววันนี้ก็จะมีดราม่าเรื่องไอ้คุณแดงกับคุณซอมบี้เขามาปะทะกันตรงประตูรั้วผมก็ต้องโอ้โห เยอะมาก เนาะแต่ผมมา take care FC ทุกๆคนเนาะผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่คอยเป็นห่วงเป็นใย กันตลอดเนาะ ทุกๆคอมเมนต์ผมจะพยายามเข้าไปอ่านทุกข้อความผมจะอ่านตอนที่ผมใกล้นอนนะทุกคนนึกออกไหมคือพอเวลาช่วงนั้นนะผมจะว่างใช่ป่ะตอนจะนอนผมก็จะเข้าไปอ่านแต่ก็ยังอ่านไม่หมดเพราะว่าผมต้อง กลับไปอ่านตรงคลิปเก่าๆไงที่ทุกคนที่คอมเมนต์มาเนี่ยทุกคนนึกออกไหมก็ยังอ่านไม่ถึง FC แต่ละท่านเนาะคือแต่ละท่านก็มีคำแนะนำอย่างยกตัวอย่างเช่นว่า น่าจะเป็นปัญหาใหญ่เลยมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งก็คือที่ผมเปิด ของขวัญ FC ที่ส่งมาแล้วก็จะมีอยู่คลิปหนึ่งที่เป็นของ ที่เป็นซองอ่ะที่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นซองอะไรแต่สุดท้ายเป็นซองเงินน่ะทุกคนนึกว่าไหมเป็นซองเงินแล้วผมก็เปิดขึ้นมาแล้วเป็นเงินนึกว่าไหมก็โดยไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าเราไม่ใช่ ผมคิดว่ามันไม่น่าเป็นไรนะกฎของ YouTube เพราะว่าเราไม่ได้ไปแจกเงินและเราไม่ได้อะไรก็คือเหมือนเรา คือมันเป็นธรรมชาติเราเปิดมามันจะเอ๋พอดีมันไม่ใช่ตั้งใจที่ว่าเอาเงินมาโชว์อย่างโน้นอย่างเงี้ยผมก็คิดว่า ทาง YouTube ก็คงจะมีเหตุและผลว่าเขาก็เป็นผู้ใหญ่แล้วใช่ไหมทุกคนแต่ถ้าเขาจะใจร้ายใช่ไหมจะปิดช่องซอมบี้ผมว่าคงมันต้องมีขั้นตอนนะทุกคน นึกภาพไหมขั้นตอนเขาต้องแจ้งอะไรหลายๆอย่างก่อนนะตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งอะไรมายังไม่ได้แจ้งอะไรมาว่าเราทำผิดอะไรนะอะไรเงี้ยทุกคน ผมก็ขอขอบคุณ ทุกๆกำลังใจมากที่ห่วงใยคือห่วง ทุกรายละเอียดของ บ้านของซอมบี้นี่ผมดีใจนะดีใจที่แบบมีคนรักอะทุกคนนึกออกไหมคอยสกรีนให้ผมว่าเป็นยังไงมั่งก็ผมก็คิดว่า ต่อไปผมก็จะพยายามที่ ระมัดระวังมากขึ้นอะไรที่เกี่ยวกับ ความละเอียดอ่อนเนาะทุกคนเนาะ ผมก็ขอขอบคุณนะเดี๋ยวผมอ่านเจอข้อความอะไร ใหม่ๆแล้วผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนอีกทีนะเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวผมขอเคลียร์งานตรงนี้ก่อนเพราะว่าตอนวันนี้เขามาทำห้องน้ำด้านหลังก็เลยวุ่นวายกับช่างด้วยทุกคนหลายอย่างเพราะว่า ไอ้ตรงโรงรถผมก็จะทำให้มันเสร็จทีเดียวเลยเพราะว่าพวกนางนี่จะได้ออกไปข้างนอกได้นึกไหมไม่งั้นนะผมไม่ไหวทุกคนเพราะว่าซอมบี้อ่ะวันนี้เขาไปจ็อกกิ้งบ่อยมากเลยจนผมบ่นให้เขาอ่ะพอบ่นมากก็จะนอยคือผมเข้าใจนะเขาอยู่ตรงเนี้ยเขามองเห็นไอ้แดงมาหาผมแล้วคราวนี้เขาก็ระแวง ว่าไอ้แดงจะมาซุบซิบอะไรกับพ่ออะไรเนี่ยเพราะว่าผมเดินเดินตรงนั้นบ่อยอ่ะ ซอมบี้ นะทุกคน ผมต้องขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านมากเลยนะครับผมที่รัก ซอมบี้รักในครอบครัวของผมรักทุกเรื่องราวที่ผมได้เจอมาแม้แต่เรื่องของกาแฟเรื่องของคำแก้วเรื่องของหมาวัดเรื่องของมาวินทุกอย่างที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมคือ FC ใส่ใจมากๆเลยครับผมต้องขอบคุณมากๆเลยครับผมทั้งกำลังใจทั้งส่งของกินอะไรมาเยอะแยะนี่ผมประทับใจมากๆเลยทุกคนนะ บางทีผมก็อาจจะทำ ตอบโจทย์ของ FC แต่ละท่านที่แนะนำมาไม่ทั่วถึงผมก็ต้องขออภัยแต่ผมก็พยายามที่จะปรับไปก็เหมือนที่FC บางท่านบอกว่าการที่จะให้ผมแบบทำทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่า FC เยอะมากใช่ไหมผม ก็อาจจะไม่ไหวอะไรเงี้ยทุกคนแต่ผมก็พยายามทำนะพยายามทำให้ FC ที่รักผมให้สบายใจที่สุดเนาะทุกคนแต่ตอนนี้ดูดิเบบี้ โอ้ซอมบี้เวลาฟังผมเสร็จนางก็จะนอนนางก็จะเข้าไปนอนนะทุกคน วันนี้ทุกคนผมเห็นไอ้แจ็คสันนะมันถ่ายเป็นครั้งแรกเลยทุกคน ผมก็ช่วยซอมบี้เนี่ยเคลียร์เมื่อกี้ผม มันมีที่ FC ส่งไอ้ทิชชู่เปียกมาโอ้โหต้องขอขอบคุณมากๆมีประโยชน์มากๆเลยทุกคน นึกภาพไหมมีประโยชน์สุดๆเลยผมทำความสะอาด ทุกคน ซอมบี้มันฝัน ได้ยินปะ ได้ยินไหมไม่เกี่ยวมันฝัน ผมพูดเสียงดังไม่ได้ เดี๋ยวมันตื่น ซอมบี้เธอเป็นอะไร ฮะ เธอฝันเหรอ ฝันอะไรเห่าอ่ะ แน่ ทำเป็นไม่ได้ยิน ปกติถ้านางได้ยินเสียงผมนางจะตื่นนะ งง เห็นไอ้แดงมันมา ผมขับรถมาแล้วมันมาหาเลย ผมกลัวซอมบี้มันเห็นไงอะ ผมกลัวซอมบี้เห็นแดงเห็นไหมแดงเมื่อกี้นี้ มันวิ่งมาผมเลยตอนผมขับรถเข้ามากินไป เพราะผมต้องรีบเข้าแล้วเดี๋ยวซอมบี้เห็น กำลังเกิดการปะทะอารมณ์กันคร่าวๆไอ้แดงอ่ะ ก็คือว่ามันมาขอข้าวผมกินแล้วผมให้มันกินเสร็จผมบอกให้มันกลับบ้านมันก็ไม่ยอมกลับ แล้วซอมบี้อ่ะมันก็ปวดฉี่ไงผมก็เลยพานางออกมาฉี่ แล้วไอ้แดงมันก็มาจ้าเอ๋กันเนี่ยประจันหน้ากันเนี่ย อารมณ์มันก็เลย ซอมบี้เธอเข้าบ้านก่อนเนี่ยจะปวดฉี่ปะเข้าบ้านกัน แดงเธอกลับก่อน แดงมันก็มาอยากมาหาผมอยากมาอยู่กับผมแน่เลย แหมมึงเนี่ย ซอมบี้ซอมบี้มานี่มาบ้านเข้ามา เข้ามา เข้ามา มาเร็ว มาเร็ว แดงมันไม่ยอมกลับอ่ะ ซอมบี้มันจะไปฉี่มันก็ ออกไปฉี่ไม่ได้ไงทุกคน คือด้านในพอดีข้างหลังช่างเขาทำ มันก็เลยไม่กล้าฉี่ และทีเนี้ยซอมบี้มันจะออกไปฉี่ยังไงเนี่ยซอมบี้เธอฉี่ที่สวนกันไหม ดูซอมบี้มันงุนง่านยิ่งไม่พอใจเลย ไอ้แดงนี่ก็โอ้หน้าด้านว่ะ ซอมบี้บอกว่าหน้าด้าน แดงมันกลับไปก่อน แดงมันพูดไม่เคยรู้เรื่องทุกคน แล้วดูดิดูมันจ้องดิ มันจ้องมันยั่วซอมบี้อ่ะ ผมก็เอาอาหารเม็ดให้มันแล้วนะ ซอมบี้ซอมบี้ เธออย่าทะเลาะกันนะ อย่าทะเลาะกันนะ ยังไง รู้แล้วมันไม่เข้ามาอย่าทะเลาะกัน ดูแดงทุกคนดูแดงมันมองดิ มองว่าซอมบี้อยู่กับผมนะมันคงคิดว่า ซอมบี้ทำไมเธออยู่กับพ่อเขาได้ว่าฉันอยากเข้ามาข้างในจังเลย ฉันอยากเป็นลูกเขาอะซอมบี้ เธอให้ฉันเป็นลูกเขาได้ไหม แดง แดง แดงเธอกลับบ้านก่อนดิ เนี่ย คือผมจะออกไป เขาจะไปใกล้แดงไม่ได้เดี๋ยวซอมบี้ทุกคนตอนนี้มันหน้าสิวหน้าขวานมากดูดิ ซอมบี้มันนั่งอยู่เนี่ย มัน ซอมบี้อย่านะซอมบี้หยุดนะ หยุด ซอมบี้มันกลัวเสียงผมครับ ไม่งั้นนะมันประจันหน้ามัน ปะทะคารมกันเสียงดังแล้วแหละ แต่ผมอะอยู่ตรงนี้ แดงมึงกลับไปก่อน ทำยังไง ผมจะทำยังไงดีเนี่ยมวยคู่นี้แดงก็ไม่ยอมกลับ ซอมบี้งุนง่านไปนู่นแล้ว เดี๋ยวถ้านางปวดเยอะๆฉี่มันก็คงฉี่ตรงไหนก็ได้แล้วมั้งผมว่า ยังไงแดง แดงมันกลับก่อนไป ผมจะทำยังไงดีกับแดงวะ ซอมบี้เธอไม่ต้องนะไม่ต้องหยุด หยุด ยังไง โอ้ยหยุด พ่ออยู่นี่ยังทะเลาะกันอยู่นะ แดงก็ไม่ยอมกลับบ้าน ดูดิซอมบี้งุนง่านมากทุกคน ซอมบี้ ทุกคน ผมเข้าใจซอมบี้นะ ผมเข้าใจซอมบี้นะซอมบี้มันเห็นตรงกระจกมาหลายหลายหลายเพลาแล้วมันบอกมันนะ ซอมบี้ คือมันจะออกยังไงอะ ผมพาซอมบี้เข้าบ้านก่อนแล้วให้แดงมันกลับก่อนเลยซอมบี้เข้าบ้านก่อนดีกว่าไปมา ทุกคน พอดีแดงมันกลับไปแล้วไงผมก็เลยพาซอมบี้ออกมาฉี่ ดูความของมันดิ มันมากินอาหารที่ผมให้แดงอ่ะ มันประมาณว่า เธอก็ไปเหยียบโคลนทำไมวะ นี่โคลน นะ นางก็ไปกินนะกินอาหารที่ผมให้แดงนะจริงๆในบ้านนะต้องมีผมเทให้ตั้งเยอะ นางยังไม่กิน แหม มันคงหมั่นไส้กัน <laughs> ซอมบี้มันงุนง่านตั้งนานแล้วนะ มันเห็นตรงในกระจกอะทุกคนมันมองออกมาได้ไง ที่เห็นผมมันเก็บไว้อะ เก็บความรู้สึกไว้อะวันนี้เขาจะระบายแต่ระบายก็ระบายไม่ได้นะเพราะว่าโดนผมวันนี้ พอดีผมพาซอมบี้เข้ามาก่อน เพราะว่าไม่งั้นมันปะทะคารมกันอย่างรุนแรงเลยอะ นึกภาพไหม เดี๋ยวก็เช็ดก่อนเช็ดเท้าก่อน เอาข้างนู้นนอนลงไปนอนลงไป นอนลงไป เอาไอ้ข้างนั้นน่ะเนี่ยโผล่มาอย่างนี้ดิ ทุกคน คือนางออกไปทุกครั้งอะเข้ามาผมต้องเช็ดเท้าให้นางตลอดอย่างเงี้ยทุกคน คือบางอารมณ์ผมเหนื่อยผมก็จะบ่นให้มันนะอย่างเวลาฝนมันตกแล้วมันเลอะมากๆใช่ไหมอย่างเมื่อคืนเนี้ย มันก็จะนำมองหน้าแต่เมื่อกี้อะมัน แดงนะแดงก็ไม่ยอมกลับ รู้จะอารมณ์เนี่ยเวลาสองสาวนี่เขาปะทะอารมณ์มันเสียงดังนะทุกคนแต่เมื่อกี้ ผมไงผมอยู่ไง ผมอยู่เขาเลยไม่กล้าไง แดงกับผมก็บอกให้กลับก็ไม่กลับ มันอิจฉาซอมบี้ไงซอมบี้อยู่กับผมอะ มันอยากจะแบบมาสัมผัสอะ ซอมบี้ เพราะว่าหนูอยู่กับไปหาเบบีก่อน สรุปมันยังไงไม่รู้ นี่แหละทุกคน ผู้หญิงกับผู้หญิงจะมาอยู่ด้วยกันเนี่ยทุกคนลองคิดดูดิ ว่าผมจะทำยังไง คือซอมบี้อ่ะ ถ้าเป็นหมาตัวผู้อ่ะเขาไม่มีปฏิกิริยาอย่างนี้นะ คือเขาอ่ะ ไป ไป ผมพาน้ำมาหาลูกก่อน อยู่กับลูกก่อน เข้าไป เบบีนอนนะทุกคน นอนลง ผมดูดิ ไอ้แดงมันยังไม่กลับอ่ะทุกคน มันยังอยู่ประตูอ่ะ ยังไงเนี่ยแดงเนี่ย แดงทำไมมันดื้ออย่างนี้วะ สมแล้วที่มาวินบอกว่าไอ้แดงอ่ะ มันไม่พูดไม่เคยรู้เรื่อง ดื้อ เขาบอกให้กลับก่อนก็ไม่ยอมกลับ น่ะเห็นไหมเดินไปเดินมาอยู่หน้าประตูผมอ่ะ ทำยังไงดี ทำยังไงดี ฮะมาเวล ตาจะทำยังไงดี มาเวลไม่รู้เรื่อง ผมไม่รู้เรื่องเลย โอ้ยมาเวลหนู ทุกคน พอดีมาเวลอ้วกนิดหน่อยนะทุกคน ดีนะที่ FC เขาส่งไอ้กระดาษทิชชู่เปียกให้ผมอะทุกคนที่วันนั้นนะ มีอยู่กล่องหนึ่งอะ คือบางทีซอมบี้เขาอาจจะ ทำไม่ทันไง ยังไงลูก ยังไง เฮ้ยวันนี้ทำไมพ่อ เจอเรื่องวุ่นวายเยอะเลยอะ เหนื่อยจังเลยทุกคน วันนี้ผมต้องไปเอาของที่ส่งผิดใช่ไหมผู้ใหญ่บ้านแล้วก็แวะซื้อของให้ช่าง แล้วก็ผมมานี่ก็มาเจอดราม่าของซอมบี้กับแดงอีก ผมนี่แบบ เหนื่อยจังเลยอะ ทำยังไงดี แล้ว มาเวลก็เมื่อกี้อ้วกหน่อยหนึ่ง แต่ผมทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้ว ยังไง เดี๋ยวผมจะวัด คือ FC บอกว่าวัดเด็ก เขาจะทำเสื้อให้ใช่ไหมให้วัดตัวใหญ่เป็นหลักใช่ไหมเดี๋ยวผมวัดพี่มาร์กเนาะ เดี๋ยวผมต้องไปหาสายก่อน สายมาวัด แล้วผมวัดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมโพสต์ไปที่ชุมชนเนาะทุกคนเนาะ ยังไงลูก ยังไงมาเวล โอ้มาเวลยังไงลูก ซอมบี้ วันนี้เขาทำไอ้ห้องน้ำเขาทำในด้านหลังก่อนนะเธออย่าเพิ่งอันนี้นะงุ่นง่านนะเพราะว่าคนเข้าออกเยอะคือทุกคนมันมีทั้งขนดินขนทรายเข้ามาไง นี่ขนาดแค่ทำห้องน้ำนะทุกคน ดูดิ ทำเล็กๆน้อยๆเองอ่ะ มันต้อง ใช้อะไรเยอะแยะมันไม่ทำทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้ทำอะไรง่ายๆนี่ขนาดทำห้องน้ำเล็กๆอะทุกคน มันต้องใช้อุปกรณ์ใช้อะไรเยอะแยะเหมือนทำบ้านเลยอะ นี่เขาก็ขนดินขนทรายมากันอยู่ อ๋อเนี่ยซอมบี้ จริงๆอะพ่อก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำห้องน้ำหรอกนะนี่เพื่อหนูเลยนะเนี่ย พ่อก็ต้องแบบวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างเลย เห็นไหมหลังบ้านนะ อ่ะเพื่อน มาทำอะไรกันอยู่ในบ้านเนี่ยฮะมาทำอะไรกันอยู่ในบ้านจ๊ะนี่เด็กๆทุกคน วันนี้เด็กๆมันหนาวไงเขามาอยู่ในบ้านกัน พ่อเข้าไปนอนด้วยได้ปะ เข้าไปนอนด้วยได้ปะอยากเข้าไปนอนด้วยอ่ะ อยากเข้าไปนอนด้วยเด็กๆบ้านเป็นยังไงเนี่ยโอ้ทำไมบ้านน่าอยู่จังเลยทำไมบ้านน่าอยู่จังเลย โอ้ย บ้านน่าอยู่จังเลยมีใครมาข้างหลัง มันมีเด็กตัวไหนมาข้างหลัง บ้านน่าอยู่จังเลยบ้านอบอุ่น ทุกคน <coughs> ตอนนี้ผมมาถ่ายอยู่ที่ในบ้านของเขา ดูเขามาอยู่กันดิมาอยู่รวมกันดิ มีใครมาข้างหลังนี้ มีใครมาข้างหลังนี้ ใคร มาข้างหลังเนี่ยมีใครมาข้างหลังนี่เอาลงไป ให้หมดเลย โอ้ยมาอยู่กันในบ้าน ทุกคนดูดิ ดูดิ ดูดิเขาอยู่กันในบ้านนะ ดูมาเวลดิ มาเวลดิ เห็นไหมทุกคนนี้บ้านเขานั่นเห็นไหม บ้านเขา บ้านเขา นะเด็กๆโอ้ ดูดิน่ารักไหมเด็กๆอ่ะ เด็กๆเขาอยู่ในบ้านโอ้อากาศมันหนาว อะไรเนี่ยจะออกกันไปไหน ออกกันไปไหน โอ้ยทำไมพวกเธอน่ารักกันอย่างนี้ น่ารักจริงเดี๋ยวมีตัวหลัง นี่ใครเนี่ย นี่ใครเนี่ยโอ้โอ้ เอานาโนนาโนอย่าเข้าไป ตัวไปไหนลูก อีกตัวไปไหน อีกตัวแล้วเอา